Welcome back to my YouTube channel. วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ล่าสุดจาก Samsung ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ กับ Galaxy S26 Ultra 5G รุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับความเป็นที่สุดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การถ่ายภาพประสิทธิภาพหรือแม้แต่เทคโนโลยี AI อัจฉริยะที่ถูกฝังไว้ในทุกส่วนของเครื่อง เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่แค่ล้ำยุค แต่ล้ำอนาคตจริงๆ เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ Galaxy S26 Ultra 5G มาพร้อมวัสดุระดับ High-End แบบไทเทเนียมอลลอยที่ให้ความรู้สึกหรูหราแข็งแรงและเบาในมืออย่างไม่น่าเชื่อหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วเป็นแบบ Dynamic AMOLED CX ที่ให้ความสว่างสูงสุดถึง 3,200 nit แสดงผลได้อย่างชัดเจนแม้กลางแดดจ้า แถมยังมีอัตรา refresh rate แบบ Adaptive ที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 1 Hz ถึง 144 Hz ช่วยให้การใช้งานลื่นไหลและประหยัดพลังงานในเวลาเดียวกัน กล้องถ่ายรูปคืออีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าทึ่ง Galaxy S26 Ultra 5G มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 320 MP โดยใช้เซ็นเซอร์ใหม่ล่าสุดอย่าง ISOCELL Titan ที่พัฒนาขึ้นมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ ช่วยให้ภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อย นอกจากนี้ยังรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด 8K ที่ 60 fps พร้อมระบบ AI ที่ช่วยให้ภาพนิ่งไม่สั่นและการซูมแบบ Space Zoom 100x ที่ยังคงน่าทึ่งไม่แพ้รุ่นก่อน กล้องหน้าก็ไม่ธรรมดามาพร้อมเลนส์คู่ความละเอียด 60 MP ที่รองรับการเซลฟี่ในทุกสภาพแสง และวิดีโอคอลคุณภาพสูงแบบ 4K ที่ AI จะช่วยปรับผิวปรับแสงและโฟกัสใบหน้าให้โดยอัตโนมัติ ในด้านประสิทธิภาพ Samsung ใส่ขุมพลังใหม่ล่าสุดอย่าง Snapdragon 8 Gen 5 หรือ Exynos 26,000 ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่วางจำหน่าย มาพร้อมแรมสูงสุดถึง 16 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในสูงสุด1 TB สามารถทำงานได้ลื่นไหลทั้งการเล่นเกมระดับสูง การตัดต่อวิดีโอไปจนถึงการทำงานหลายแอปพร้อมกันแบบไม่มีสะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสาย 65W และไร้สาย 45W ใช้เวลาชาร์จจาก 0 ถึง 80% ในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น Samsung ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อย่างการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม และระบบ AI SOS สำหรับการขอความช่วยเหลือในพื้นที่ไม่มีสัญญาณมือถือ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ที่ครอบด้วย One UI 8.1 รุ่นใหม่ล่าสุดมีการฝัง AI ในเกือบทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาบนหน้าจอ การตอบกลับข้อความอัตโนมัติ การปรับแต่ง UI ตามพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้ ไปจนถึงฟีเจอร์ใหม่อย่าง Live Summary ที่สามารถสรุปข้อความหรือบทความจากเว็บเพจให้โดยอัตโนมัติ ปากกา S Pen ก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ตอบสนองเร็วขึ้น และแม่นยำขึ้นมีความสามารถในการเปลี่ยนลายมือเป็นข้อความอัตโนมัติ พร้อมฟีเจอร์ AI ที่สามารถสเก็ตภาพหรือวาดไดอะแกรมแล้วเปลี่ยนเป็นภาพกราฟิกแบบมืออาชีพได้ทันที ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนา Galaxy S26 Ultra 5G มาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบอุลตราโซนิก 3D ใต้หน้าจอที่เร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าและ Knox Vault Security ที่ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญของผู้ใช้ในระดับฮาร์ดแวร์ ในด้านการเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 และเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่รองรับเทคโนโลยี 6G Ready Modem เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตล่วงหน้าได้เลยทันที และยังรองรับทั้ง eSIM และ Nano SIM คู่เหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยหรือใช้งานหลายเครือข่าย สุดท้ายเรื่องของสี Galaxy S26 Ultra 5G เปิดตัวมาทั้งหมด 4 สีใหม่คือ Phantom Titanium Emerald Green Mystic Violet และ Arctic Blue ทุกเฉดสีถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน สวยงามทันสมัยและมีความพรีเมียมสูง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Samsung Galaxy S26 Ultra 5G มอบให้กับผู้ใช้ในปี 2026 สมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์การใช้งาน แต่ยังเปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่แห่งอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหาโทรศัพท์ที่ครบเครื่อง ล้ำสมัยและแรงสุดแบบไม่มีข้อแม้รุ่นนี้คือคำตอบอย่างแท้จริง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆจากช่องของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ ขีดขีดขีด